ครับ สวัสดีครับ สวัสดีบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้ว ไปเฮ็ดงานครับ หากินเลาะโขงคือเก่าครับมื้อเนี่ยมากางมอง บ่ สี่ตอนครับ อันนี้ 3เส้น อันนี้อยู่นี่อีก2 7เส้น9เส้น กลาง นำของขึ้นพอดี เฮ็ดงานมา หาสิแล้ว หามือ แล้วเราไปไหน หาเงินซื้อเหือครับ <laughs> บรรยากาศครับ ไม้หมองอยู่ใส่ม่อง ใส่รอฟังมาเนี่ยครับเนี่ย ปลายท่อนกล้วยซี่นะครับกลางรอมาลงมาน้ำนี้นะครับ โอ้ลงไปใต้พุ่น ลงไปข้างใต้พุ่น ฟ้ามือแดงหน่อยพี่น้อง ฝนตกเนี่ยนะตกได้สองมือละสองมือสองคืนละ หากบ่แห้ง นะครับไม้ที่ใส่7เส้นกับ9เส้นใส่ทั้งใต้พูนเดี๋ยวผมพายเบิ่งอีกเทื่อนึง ไปครับไปเบิ่งน้ำกัน3เส้น กางแล้วครับ นู่น 7 เซนครับตอนนี้ กางเลาะฝั่งจั่งซี้ครับ กางนำกันสุด เลิกเด่นลงไปลุ่มนะครับ เลิกยังขนาดนี้นะ ลงไปนะ นี่ครับ นู่น กางแล้วแล้วครับบัดนี้ โอ้ สดสิกางแล้ว มาตั้งแต่ 4 โมง มองสี่ด่าง โอ้ ขึ้นไปเหนือ อันนี้ 9 เซนนะ กางนะ เพราะว่ากางงวดนั้นมันถืกปลานิลอยู่นะ อยู่หม่องนี้แหละ ได้ปลานิลตัวหนึ่ง ไปครับ มื้ออื่นมาลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้บ่ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มายามมองแล้วบัดนี้ ครับ ยามมอง 9 เซนก่อนครับบัดนี้ โอ้ น้ำขึ้นตัวเนี้ย ไหลลุนๆๆๆ เลยมอง ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ไปลุ้นนำกันว่าสิมีโตบ่มื้อนั้น สิได้บ่นะ 9 เซน เอาครับ เบิ่งไปนำกันนะ 9 เซน บ่ถืกครับ 9 เซน โอ้ย บัดนี้ไปเบิ่งทางใต้ครับ นกกระยางขาวยามมื้อเช้ามาบินข้ามฝั่งเลยครับ หากินคือคนแล้วออกไปหากิน โอ้ เห็นบ่ โอ้ย ข้ามฝั่งลาวพุ่นเด้นะครับ นะ พุ่นน่ะ ลังยาวๆ มาอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ มันมานอนฝั่งไทย ไปหากิน ข้ามไปหากินอยู่ฝั่งลาว โอ้ ครับ บินข้ามพุ่นเบิด ยามมื้อเช้า ถ่ายให้เบิ่งนำกันครับ พุ่น มองก็ได้ 7 เซนครับบัดนี้ เป็นขวดน้ำฟูน้ำอยู่นะครับ 7 เซน ไปเบิ่งนำกันครับเนี่ย ครับ ยามมอง 3 เซนนำกันครับ เบิ่งนำกันครับ สิมีตัวบ่ สิหมานบ่ เบิ่งนำกัน ถืกอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ ปลา ตัวไงปลามั่ง ถือเป็นคู่ก็เนี่ย เด้ โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กินได้ปิ้งอยู่ อ่ะ ผมสิปลดปลาบัดเนี่ย ปุ่น แดดก็เริ่มออกแล้ว โอ้ ปลาบ้วน มันบ้วนดีดี แต่มันบ่ถืกมอง <laughs> มันเป็นจั่งใด นี่แหละหม่องใส่มอง ถืกอยู่หม่องนี้ละถืกด่างเดียวเนี่ย ทั้งใต้เนี่ย ตั้งแต่โปใหญ่ๆเนี่ยลงไปเนี่ย ทุ่นเครื่องดับนะดูดน้ำพุ่นน่ะนะ พุ่นพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สองมื้อตกนะ เฮ็ดงาน ฝนตกสองมื้อแล้ว เฮ็ดงานหาสิมาผมก็ได้ ปลดปลาก่อน ปลดปลาก่อนพี่น้องบัดนี้ แดดก็ออกแล้ว หายหน้าหายตาไปตั้งสี่ห้ามื้อผมก็ได้ ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหาเงินซื้อเฮือ บ่ถืกมองใหญ่อะ 7 เซน 7 เซนแล้วก็ 9 เซน บ่ถืก น้ำขึ้น เบิ่งมื้อวานนี่คือทรงแห้งๆ เลยมาใส่มอง ถืกจ้อย ถืกแต่ปลามอง 3 เซน เออ มันยังกินท้องมันเลย นี่นะ จมโป่งเลย มากินแต่ไส้แต่คอนี่ ปลากระสือ ปลาเป้าเลย พันธุ์ดีขนาด พุงลุกเลย ถืกมองด่างเดียว ปลาเด้ มาหากินเลาะฝั่งนำมันนี่นะ เลยถ่ายหน้างานให้เบิ่งอยู่ ถ่ายบ่ได้ ฟ้าวนำเจ้าของบ้านเพิ่น เพิ่นอยากให้แล้วเร็วๆ มันเป็นร้านค้า เป็นไฟ เป็นร้านค้า คล้ายกับเซเว่นนั่นแหละ 5 มื้อ กินข้าวแล้วไปสิเบ็ดเบิ่งมื้อนี้สิลองสิเบ็ด ลงมาสิเบ็ดเบิ่งทางหลังพุ่น ทำห้างใหญ่ โอ้ตัวแห่งตัวใหญ่ ใหญ่ โอ้เกือบบ่ได้เกือบหลุดนะ เออเถอะ ตัวบักใหญ่เลยตัวน่ะ ปลาม่าง ปลาปากม่าง ปลาขับของก็มาถือกบาดเนี่ยนั่นน่ะ ปลาขับของก็ได้ มาจังได้เนี่ยประตูเนี่ย ลองเบิ่งดูคนละตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ โอ้ถึงมอง3 เซน สิใหญ่สุดแล้วนะ ถือมอง3 เซนได้อะ นะ เออเถอะ <laughs> ตัวบักใหญ่นึง ปล่อยก็บ่ได้ละตายแล้ว ไปออมไปอ้อ โอ้ปลานกเขาก็ถือบาดเนี่ย บ้านผมห้องปลานกเขานะปลาเนี่ย ใช่เบิ่ง โอ้ มีหลายชนิดที่ปลาน้ำโขงปลา นะ ปลานกเขาอ่ะ พี่น้องห้องคือกันบ่นะ นี่นี่ เนาะ โอ้ ปกติมันจะอยู่น้ำห้วยน้ำห้องเด้เฮ็ดเนี่ยเนาะน้ำฝายน้ำล้นไปซั่น ไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ หาอยู่หากินคือคนละปลาก็ได้ ออกหมองนั้นใส่หมองนี้ออกหมองนี้ใส่หมองนั้น บ่ได้แนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่ง <laughs> วิธีการหากิน สัตว์บกสัตว์น้ำ ตัวใหญ่เด้อปลาปากม่าง แล้วก็ ปิ้งแซ่บ แผ่ออกดีๆแผ่ออก ไปแผ่ออกไป ตากแดด ใส่รสดีได้หลายปะเนี่ยโอ้ครับ อันนี้มีหยังเนี่ยเก็ดเลื่อนบน มีหยังมากินมันวะ ไปเบิ่งเด้อเก็ดเลื่อนเบิดเลย อ้าวโถ่ มันงูบ่เนี่ยอมหูดอมหูดอยู่เนี่ย บ่ได้ เก็ดบ่มีเลยเกลี้ยงวิลีนเลยอ้าวโถ่ งูเด้เนี่ยอมหูดเนี่ย เก็ดบ่มีเลย หางซอยเบิด มันตายเป็นปลาครบนี่เซ็ตอากลากแล้วนะถึกมองแล้ว ถึกแขวเพิ่นนะ นี่มันงูนี่ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดแล้วแล้วหรือมีเวลาเนี่ย ได้นั่งเว้า กับพี่น้อง มื้อใดก็ลุกแต่บ่แจ้งพุ่นมันไกลไปเฮ็ดงานไกล60 กว่าโล โอ้ยพี่น้องถามหาแล้วว่าบ่ได้ลงคลิป หนีปากันละบ่สิว่าแล้ว <laughs> ถึกตัวเดียวถึกไปได้จังไดโอ้ดามบักยาวหนึ่ง50 เมตร60 เมตร ปลาตัวเดียว ได้หลายอยู่เด้เดี๋ยวผมล้างมองก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบหนึง นี่ครับ15ตัวได้มาเนี่ย ในทั้งหมด15ตัว15 16ตัวนี่แหละ 7 เซนก็บ่ถืก 9 เซนก็บ่ถืก ถืกแต่มองน้อย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ นั่นนะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง หมอกลงแล้ว เบิ่ง กำลังมาพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ กำลังไหลมาหาผมนี่นะ พุ้นน่ะ มืดตึบเลย นั่นน่ะ อยู่อำเภอสังคม มืดเลย บ่เห็นหยังเลยพุ้นน่ะ กางมองอยู่ท่าบ้านปากโสมนี่แหละครับ พุ้น ผักกาดขิว ดอกผักกาดขิวเด้นะ พุ้นน่ะ ดอกผักกาด ปลาน่ะบ้วนถืก บ้วนดีขนาด หากบ่ถืกมอง จักว่าจั่งใด บ้วนดีดีเด้ นี่ตัวบักใหญ่เด้บ้วนน่ะ ซ้ำผมว่าซ้ำ มีแต่ปลาปาก มื้อนี้ว่าสิมาสีดเบ็ด น้ำของขึ้น น้ำมันขึ้น สีดเบ็ดหม่องนั้นน่ะ สิลองเบิ่ง ใส่เหยื่อหมัก แถวนี้สีดบ่ได้นะ เกาะเบิดเนี่ย บ่ไหวดอก ซื้อตะกั่ว <laughs> ลูกละ 15 บาท เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละ ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมผม ทั้งฝั่งพุ้นแน่ ฝั่งไทยแน่ ประเทศนอกแน่ ที่เข้ามาติดตามรับชมผม ขอบอกขอบใจหลายๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง สิบ่ได้พลาดคลิป มันจะแจ้งเตือนตลอดเลย ตึ้งโหลดกันผม โหลดเข้าไป คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ ขอบคุณครับ ถ่ายดอกผักกาดให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อนครับบัดนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ งามบ่พี่น้องว่า ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า งาม ดอกผักกาดขิว กับลาบงัว ซอยจุ พันๆ ม้วนยุบเข้าไป โอ้ แซ่บขนาดนี้นะ ออกดังทวนพุ้นเลยนะ มันแงบเลย <laughs>